น้อฮอดค่ำบ่น้อยายลีก็ได้จ้ะ อ่ามาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง อ่าตั้งให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง อ้าวยายลีสิพาพี่น้องมาเลาะบาทนี่เลาะทงอีกแล้วพี่น้องเลาะทงอีกแล้ว หลังฝนตกจ้ะเพื่อนๆ หลังฝนใส่ฝนเทียมจ้ะ ใส่ฝนเทียมนะแถวนี่จ้ะพี่น้องน้ำพี่น้องมีน้ำจ้า มีน้ำอยู่อันเนอะ โน่นจ้ะโน่นโน่นมีน้ำพอได้ให้เบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้ตัวนี้นี่ก็คือโน่นจ้ะพี่น้องบ่ได้มีน้ำจ้ะ อ่ามือที่ยายลีว่านเขานั่นขี้ดินไงกินกินนะพี่น้อง ขี้ดินไงกุนกุนกุนนี่นี่น้ำนี่ อ่าโน่นตัวนี้นี่นี่ดำเดือนสิงหา แต่ว่าปีนี้ยายลีบ่ดำจ้า ปีกายยายลีก็นั่นไงมีน้ำนะพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกแห้งจ้ะบ้านยายลีมื้อนี้ฝนตกแห้งจ้า รู้สึกว่าฝนตกแห้งจ้ะ นั่นไงมีน้ำนะพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกแห้งจ้ะบ้านยายลีมื้อนี้ฝนตกแห้งจ้า รู้สึกว่าฝนตกแห้งจ้ะ ใส่ฝนเทียมจ้ะ ใส่ฝนเทียมนะแถวนี่จ้ะพี่น้องแล้วจ้ามื้อนี้ฝนตกแห้งแล้วจ้า เออดีใจดีใจพี่น้อง ซอยยายลีดีใจจ้ะ ฝนบ้านนั่นไงมีน้ำนะพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกแห้งจ้ะบ้านยายลีมื้อนี้ฝนตกแห้งจ้า รู้สึกว่าฝนตกแห้งจ้ะ นั่นไงมีน้ำนะพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกแห้งจ้ะบ้านยายลีมื้อนี้ฝนตกแห้งจ้า รู้สึกว่าฝนตกแห้งจ้ะ ยายลีก็จะอวดพี่น้องจ้าอวดพี่น้องจะอวดอวด อวดพี่น้องได้น้ำได้เนื้อดีใจเอามาอวดอีกแล้วยายลีก็ได้จ้ะ เพิ่นหลงกูโม อ่าพี่ละโน่นโน่นให้ค่ะจังสี่ละพี่น้องน้ำ น้ำ เอามาขางนี่มาขางนี่จ้ะพี่น้องมาขางนี่ขางนี่ ขาง มื้อนี้ก็มีน้ำขังจ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิฮอดมื้อแลงบ่พี่น้อง รุ่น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 พี่น้องรุ่น รุ่นกันรุ่น อ่าดีใจนำบ่พี่น้อง ดีใจนำบ่พี่น้อง ฝนตกแห้งกันจ้ะพี่น้อง นี่ละน้ำก็ได้พี่น้อง โน่นที่สุดจ้ะพี่น้องนี่ยายลีดำมัน ถ้าดำนั่นยายลีดำเดือนสิงหาจะใส่ฝนเทียมจ้ะ ใส่ฝนเทียมนะแถวนี่จ้ะพี่น้อง แล้วจ้ามื้อนี้ฝนตกแห้งแล้วจ้า เออดีใจดีใจพี่น้อง ซอยยายลี่ดีใจจ้า ฝนบันกันจ้ะพี่น้อง นี่ละน้ำก็ได้พี่น้อง โน่นที่สุดจ้ะพี่น้องนี่ยายลี่ดำมัน ถ้าดำนั่นยายลี่ดำเดือนสิงหาจ้ะหลังจากฝนตกเนาะ อ้าวข้างนี้เพิ่นให้ให้เพิ่นตำเพิ่นลงนี่ก็คือโน่นจ้ะพี่น้องบ่ได้มีน้ำจ้ะ อ่ามือที่ยายลี่ว่านเขานั่นขี้ดินไงกินกินน่ะพี่น้อง ขี้ดินไงกุนกุนกุน มื้อนี้ก็มีน้ำขังจ้ะ แต่ว่าเพิ่นสิฮอดมื้อแลงบ่พี่น้อง รุ่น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 พี่น้องรุ่น รุ่นกันรุ่น แห้งเติบเขาก็เกิดเกิดเขาก็สิเกิดจ้ะพี่น้อง เขาเขาก็แต่สิเกิดจ้ะ แห้งเติบเขาก็เกิดเกิดเขาก็สิเกิดจ้ะพี่น้อง เขาเขาก็แต่สิเกิดจ้ะ แห้งเติบเขาก็เกิดเกิดเขาก็สิเกิดจ้ะพี่น้อง เขาเขาก็แต่สิเกิดจ้ะ เพิ่นหลงกูโม อ่าพี่ละโน่นโน่นให้เขาจังสี่ละพี่น้องน้ำ น้ำ แล้วจ้ามื้อนี้ฝนตกแห้งแล้วจ้า เออดีใจดีใจพี่น้อง ซอยยายลี่ดีใจจ้า ฝนบานยายลี่แห้งอยู่จ้ะเนี่ย แต่ว่าจักสิฮอดค่ำบ่บ่นี่ก็คือโน่นจ้ะพี่น้องบ่ได้มีน้ำจ้ะ อ่ามือที่ยายลี่ว่านเขานั่นขี้ดินไงกินกินน่ะพี่น้อง ขี้ดินไงกุนกุนกุน อ่าดีใจนำบ่พี่น้อง ดีใจนำบ่พี่น้อง ฝนตกแห้งที่อันเพิ่นลงแน่กับเบื้องน้ำพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นลงแน่จ้าเนี่ยข้างนี่ลงจ้าเนี่ย เพิ่นก็น้ำหลายจ้า อ่าดีใจนำบ่พี่น้อง ดีใจนำบ่พี่น้อง ฝนตกแห้ง แต่ว่าเพิ่นก็สิอยู่บ่เหิงดอก คิดว่าฮอดค่ำแล้วจ้ามื้อนี้ฝนตกแห้งแล้วจ้า เออดีใจดีใจพี่น้อง ซอยยายลี่ดีใจจ้า ฝนบันจ้ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อ่ามีหยังก็เอามาอวดจ้ะพี่น้อง <laughs> ตกฝนตกเบิ่งเอาพี่น้อง ภาพบรรยายจ้าพี่น้อง ฝนตกแห้งอยู่พี่น้องเนี่ย อ่าหลังจากที่บ่เคยมีนะยายลีก็จะอวดพี่น้องจ้าอวดพี่น้องจะอวดอวด อวดพี่น้องได้น้ำได้เนื้อดีใจเอามาอวดอีกเลยยายลีก็ได้จ้ะ ตกฝนตกเบิ่งเอาพี่น้อง ภาพบรรยายจ้าพี่น้อง ฝนตกแห้งอยู่พี่น้องเนี่ย อ่าหลังจากที่บ่เคยมีนะยายลีก็จะอวดพี่น้องจ้าอวดพี่น้องจะอวดอวด อวดพี่น้องได้น้ำได้เนื้อดีใจเอามาอวดอีกเลยยายลีก็ได้จ้ะ กันจ้ะพี่น้อง นี่ละน้ำก็ได้พี่น้อง โน่นที่สุดจ้ะพี่น้องนี่ยายลีดำมัน ถ้าดำนั่นยายลีดำเดือนสิงหาจ้ะโอ้จ้ะเพิ่นสิบก ย่านบ่ฮอดค่ำมาจากเนาะ เพราะว่าฝนเพิ่นบ่เคย ตกบ่เคยมีน้ำจักเทื่อพี่น้องแต่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มีหยังก็เอามาอวดแต่พี่น้อง แต่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มีหยังก็เอามาอวดแต่พี่น้อง แต่พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ มีหยังก็เอามาอวดแต่พี่น้อง ที่อันเพิ่นลงแน่กับเบื้องน้ำพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นลงแน่จ้าเนี่ยข้างนี่ลงจ้าเนี่ย เพิ่นก็น้ำหลายจ้าแล้วจ้ามื้อนี้ฝนตกแห้งแล้วจ้า เออดีใจดีใจพี่น้อง ซอยยายลีดีใจจ้า ฝนบานพอใส่ได้อยู่พี่น้องพอใส่ได้อยู่ ก็ถือว่าเพิ่นแห้งเติบพี่น้องมีน้ำซ้ำนี่ถือว่าเพิ่นแห้งเติบจ้ะ เนี่ยข้างนี่จ้ะให้ เพิ่นลงกูโม อ่าพี่ละโน่นโน่นนี่ก็จังสี่ละพี่น้องน้ำ น้ำ น้อหอดคำบ่น้อยายลีก็ได้จ้ะ อ่ามาลุ้นน้ำกันจ้ะพี่น้อง อ่าตั้งให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งน้ำกันจ้ะพี่น้อง หลังจากฝนตกเนาะ อ้าวข้างนี้เพิ่นให้ให้เพิ่นตำเพิ่นลง เพิ่นลงกูโม อ่าพี่ละโน่นโน่นนี่ก็จังสี่ละพี่น้องน้ำ น้ำ อ่าดีใจน้ำบ่พี่น้อง ดีใจน้ำบ่พี่น้อง ฝนตกแห้งนั่นยังมีน้ำนะพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกแห้งจ้ะบ้านยายลีมื้อนี้ฝนตกแห้งจ้า รู้สึกว่าฝนตกแห้งจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็สิอยู่บ่เหิงดอก คิดว่าฮอดค่ำบ่ อ้าวยายลีสิพาพี่น้องมาเลาะบาทนี่เลาะทงอีกแล้วพี่น้องเลาะทงอีกแล้ว หลังฝนตกจ้ะเพื่อนๆ หลังฝนใส่ฝนเทียมจ้ะ ใส่ฝนเทียมนะแถวนี่จ้ะพี่น้องจ้ะพี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ อ่ามีหยังก็เอามาอวดจ้ะพี่น้อง <laughs> ยายลี่แห้งอยู่จ้ะเนี่ย แต่ว่าจักสิฮอดค่ำบ่บ่นี่ก็คือโน่นจ้ะพี่น้องบ่ได้มีน้ำจ้ะ อ่ามือที่ยายลี่หว่านข้าวนั่นขี้ดินไงกินกินน่ะพี่น้อง ขี้ดินไงกุนกุนกุน ปีนี้ก็นี่ล่ะพี่น้องก็ซ้ำนี่ละน้ำ อ่ายายลี่ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำ อ้าวเบิ่งเอาเบิ่งเอาน้อฮอดค่ำบ่น้อยายลี่ก็ได้จ้ะ อ่ามาลุ้นนำกันจ้ะพี่น้อง อ่าตั้งให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง อืม แห้งเติบเขาก็เกิดเกิดเฮาก็สิเกิดจ้ะพี่น้อง เขาเฮาก็แต่สิเกิดจ้ะ ยายลี่ก็จะอวดพี่น้องจ้ะอวดพี่น้องจ้ะอวดอวด อวดพี่น้องได้น้ำ